สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีมีนทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคม ปี 2564 นะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน โดยคำทำนายจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมีนเท่านั้น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณอาจจะยังไม่ใช่ราศีที่ดวงดีโดดเด่นเมื่อเทียบกับราศีอื่นๆนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณนั่นก็คือดาวพฤหัส เขายังโคจรถอยหลังอยู่ในภพวินาศ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะส่งผลในเรื่องของการที่ตัวคุณเดินไปข้างหน้าได้ลำบากกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดวงของเรามันจะไม่ดีไปทุกๆอย่างเลยนะคะ เพราะว่าถึงดาวพฤหัสจะโคจรเสียนะคะ แต่ก็ยังมีดาวอีกหลายดวงที่ยังโคจรสถิตในตำแหน่งที่คอยประคับประคองโชคชะตาของคนราศีมีนให้ไปต่อได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามดาวที่เดินถอยหลังตรงนี้ก็ต้องระวังตัวกันด้วยนะคะ พยายามไม่ตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ เพราะมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ จะเป็นจังหวะของการใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ คุณต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีนต้องใช้สติให้มากๆ หรือในช่วงนี้คุณก็อาจจะมีความรู้สึกเสียใจรู้สึกเบื่อโลกเบื่อสังคม เบื่อสิ่งรอบข้างเข้ามาก็ได้นะคะ ยังไงก็ตามตั้งแต่ช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ยังโคจรอยู่ในราศีเมถุน และดาวอาทิตย์ยังเป็นราชาโชคอยู่ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีมีน คุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถ ในการแก้ไขปัญหานะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เดิมเขาเป็นดาวเจ้าเรือนอริ โคจรมาเล็งกับภพการงานของคุณ แน่นอนค่ะ ในบรรยากาศของความวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงานก็จะมีเข้ามา แต่เพราะมาตรฐานที่เป็นราชาโชคของดวงดาว ก็จะทำให้คุณยังมีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ เอาตัวรอดได้ เป็นช่วงที่ถือว่ายังมีสติปัญญามากพอที่จะตั้งรับกับอุปสรรคนะคะ หลังวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ ปัญหาทางการงานปัญหาธุรกิจต่างๆ ก็จะอยู่ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายได้มากขึ้น หลายๆคนจะมีข่าวดีในเรื่องงานเข้ามา บางคนจะได้รับคำเชิญเข้าร่วมงานที่คุณสนใจ หรือถ้าคุณเป็นคนที่ค้าขายเป็นคนทำธุรกิจก็จะมีหนทางที่แจ่มใสมากขึ้นนะคะ ในการที่จะทำกิจการการค้าหลายๆคนจะได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ส่วนในเรื่องของโชคลาภและการเงินประจำเดือนของคนราศีมีนนะคะ ในช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม เรียกว่าสภาพการเงินยังดีนะคะ ยังมีสภาพคล่องยังมีเงินเข้ามาพอหาได้ เพราะว่าดาวการเงินยังโคจรอยู่ในภพปุตตะและยังกุมกับดาวศุกร์นะคะ ที่โคจรเป็นราชาโชค ปุตตะก็จะเป็นภพที่หมายถึงความสุขความสนุกสนาน ความบันเทิง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่หมายถึงรายได้เสริมนะคะ พอคู่ดาวอังคารดาวศุกร์ซึ่งเขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เข้ามาสถิตโคจรอยู่ในภพนี้ก็จะมาส่งผลดีให้กับคนราศีมีนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความสุข ในเรื่องของรายได้ เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในการที่คุณจะหารายได้เสริมเข้ามา หลายคนจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ มีรายได้ใหม่ๆเข้ามา ส่วนคนไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สิน ขอให้คุณอดทนนะคะ ตั้งสติก่อน จากนั้นพยายามเข้าไปปรึกษา เอาปัญหาที่เรามีนะคะ ไปปรึกษากับคนที่บ้านคนในครอบครัว เพราะคุณมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือคนใกล้ตัว ดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังอยู่ในภพลาภะ ชาวราศีมีนท่านใดถ้าคุณชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ให้คุณซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ คุณจะต้องใช้เลขเก่าๆเดิมๆมาเป็นแนวทางก็ได้ เพราะว่าชาวลัคนาราศีมีน คุณยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะได้โชคลาภจากของเก่าๆของเดิมๆอีกด้วยนะคะ ดังนั้นโดยภาพรวมในเรื่องของการเงินในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีน คุณยังหมุนได้ ยังหาได้อยู่นะคะ หากติดขัดฝืดเคืองก็ยังหาทางออกได้ โชคลาภก็มีเข้ามา แต่เดือนนี้อาจจะน้อยหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่ามีเข้ามาอยู่เรื่อยๆส่วนในด้านความรักนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด อาจจะเป็นช่วงเวลาของการแอบรักนะคะ หรือว่าความรักของคุณจะมาในรูปแบบของมิตรภาพ มาจากเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดสนิทกัน ส่วนคนมีคู่บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องปากเสียงทะเลาะกัน หรือว่าการที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดพูดความจริง แต่ว่าพูดไม่หมด ซึ่งตรงนี้มันก็จะมารู้ทีหลังก็จะทำให้เกิดปัญหาบานปลายใหญ่โตได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ